สำหรับครอบครัวนี้เขาบอกว่าขึ้นแท่นเป็นสามีแห่งชาติไปเป็นที่เรียบร้อยน้องฝน
เป็นยังไงคะ โอ้โห น่ารักมากเลยนะคะสำหรับคุณบีมกวีนะคะคุณพ่อสุดหล่อพ่อของพี่พีน้องทีนี่แหละนะคะน่ารักมากเลยทีเดียวนะคะตอนนี้เนี่ยกลายเป็นสามีแห่งชาตินะคะคู่นี้เขางานแน่นนะคุณออยเนี่ยกำลังอุ้มท้องเบบีตัวเล็กอยู่
ครับ โอ้โห อืม
นะคะแต่ว่าออกงานเป็นว่าเล่นเลยค่ะคุณนะคะตอนนี้เนี่ยคุณบีมก็ได้กลายเป็นสามีแห่งชาติที่เรียบร้อยแล้วด้วยความอบอุ่นเป็นพ่อที่น่ารักนะคะหลายๆคนก็เลยยกตำแหน่งนี้ให้ไปความรู้สึกเป็นอย่างไรไปฟังค่ะ
เขาดีกว่าที่ทุกคนคิดอีกนะคะ
ยังไงบ้าง
นี่
ดียังไง สามีคนดีแห่งชาติ
อ๋อก็คือจริงๆแล้วเขาอย่างที่ทุกคนเห็นหรือว่าที่ทุกคนแบบว่าประเมินเขาจากที่เห็นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเขาก็เป็นอย่างนั้นจริงๆคือถ้าบีมเขาไม่ได้คิดเขาก็จะไม่พูดแล้วพอเวลาเราคือเขาเป็นคนพูดน้อยด้วยไงแล้วถ้าสมมติว่าพอเราได้ยินอย่างเงี้ยคือเขาเอางี้บีมไม่โรแมนติก
อ้าว
พอเราได้ยินอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าโรแมนติกจังเลยอ่ะจะแบบมาช่วยดูแลคือไอจะมาช่วยเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยยังไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าอยู่ข้างๆกันอะไรอย่างเงี้ยมันสำคัญกว่า
ก็คือจริงๆที่ทำทุกอย่างที่ทำงานหนักๆแบบช่วงเนี้ยก็เพราะว่า
อืม
ครอบครัวมันก็ต้องการมันก็ต้องขับเคลื่อนด้วยปัจจัยหลายๆอย่างซึ่งก็ต้องใช้เงินเป็นส่วนประกอบนะครับเราก็อยากให้ชีวิตของเด็กๆดีอะแหละ
อืม อืม
ก็พยายามรับงานที่แบบว่า มันจะเหมาะเขาแล้วก็สามารถต่อยอดให้ชีวิตของเขาดีขึ้นได้ก็คือคงไม่ได้แยกว่าเฮ้ยมันเป็นบัญชีแฝดโตแฝดเล็กอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็คงเป็นบัญชีแบบสำหรับอันนี้คือการดูแลลูกดูแลครอบครัว
ใช่ก็คือเหมาะ มีจู่โจมแต่ว่าก็ยังไม่ถึงขั้นตกใจแบบร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็จะมีแบบเข้ามากอดแล้วก็ขอถ่ายรูปแล้วก็บางทีเด็กเขาดุกดิกเนาะไม่ได้เฟรมที่ถูกใจก็จะแบบ อะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ได้รูปอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนั้นนะคือออยไม่ได้เห็นแต่ว่ามีพี่ที่เขาเห็นแล้วเขาก็มาเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะรู้สึกว่าแบบก็สงสารลูกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่อีกอย่างหนึ่งที่เราจะสามารถทำได้ก็คือเราก็พยายามพาทีมงานของเรามาเยอะๆให้ช่วยกันดู
เออ
เราก็จะเป็นทีมใหญ่ๆเลยบางทีแบบไปที่ต่างๆเนี่ยบางทีใช้เป็นรถโค้ชรถบัสอะไรอย่างนี้เลยอะไรเงี้ยเพราะว่า
<laughs> ใช่ ใช
ใช่ใช่ที่เยอะก็คือทีมงานที่มาดู
่
โอ้นะคะ
สามีแห่งชาติ
ต้องให้เลยจริงๆนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่คุณพ่อบีมนะฮอตนะลูกแฝดนะคะก็ฮอตเหมือนกันตอนนี้ออกงานก็เลยต้องให้หลายๆคนนะคะมาช่วยดูแล้วเวลาออกงานแล้วก็ยกไปเป็นทีมกันเลยทีเดียว
ขนกันไปทั้งครอบครัวเลย
นะคะ คนไปทั้งครอบครัวด้วยนะคะแล้วก็บอกว่าตอนนี้เปิดบัญชีนะคะให้ลูกๆทั้งสองพี่พีน้องทีเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้พรีเซนเตอร์แน่นมาก
แน่นมากจริงๆแล้วความน่ารักความทะเลนของเด็กนะคะน่ารักมากเลยแล้วก็ตอนนี้พ่อก็กลายเป็นซูเปอร์สตาร์ขวัญใจนะคะเหล่าบรรดาสาวๆและยกให้เป็นสามีแห่งชาติไปค่ะ
ครับ